สวัสดีครับ
ครับผู้ชมทุกท่าน
ครับ
<coughs> วันนี้ก็อยู่กับเพื่อนบอลเปิดประวัตินะครับ
อืม กลับมาเจอช่อง Puendooball เหมือนเดิม อืม
ใช่ก็ Puendooball เปิดประวัตินักเตะ Ep สาม วันนี้นะแบ็ค
อืม ครับ
ก็ <coughs> เราจะมาพูดถึงกองกลางที่เรียกได้ว่า
ใช่
เดือดที่สุดในยุโรปคนหนึ่งของฤดูกาลนี้
ใช่ ใช่
แล้วฟอร์มดีที่สุดเลยหนึ่งคน
อืม
นั่นก็คือมิดฟิลด์ทีมชาติอังกฤษวัย ยี่สิบ ปีของเรอัลมาดริดนะครับ นั่นก็คือ Jude Bellingham
ครับ Jude Bellingham นั่นเอง
นั่นเองแล้วก็เราก็จะเจาะลึกกันว่าเขากว่าเขาจะมาถึงจุดๆนี้ผ่านอะไรมาบ้าง
อืมใช่
<coughs> นั่นเอง ก็เดี๋ยวเราเข้าสู่เนื้อหากันเลยครับก็อย่างที่เรารู้กันเนาะว่าจูดก็เป็น
เริ่มกันเลย
<coughs> นักเตะชาวอังกฤษที่เติบโตมาในเมืองเบอร์มิงแฮมของเกาะอังกฤษนั่นแหละ แล้วก็
อืม
<coughs> หัดเล่นฟุตบอลตั้งแต่เด็กเนาะแบงค์นะ
ใช่ ๆตั้งแต่เด็กเลย
มี เล่าเรื่องราวของจูดวัยเด็กหน่อยเพื่อนสำหรับ Jude Bellingham กับเบอร์มิงแฮมซิตี้
ก็อย่างที่ทุกคนรู้กันนะ เหมือนแบบมันเป็น เป็นเรื่องที่ ที่ detail ที่ทุกคนรู้กันอยู่แล้วว่า จูดเนี่ยเป็นดาวรุ่งของเบอร์มิงแฮมซิตี้
อืม
ซึ่งเส้นทางการ การ การเล่น เล่นฟุตบอลของจูดเนี่ยเริ่มที่เบอร์มิงแฮมเลย เป็นอารมณ์แบบว่า
อืม
ก็พูดแบบเป็น เป็นคุณพ่อเขาแหละที่เป็นคนดึง ดึงศักยภาพ
อ่าใช่
เป็นคนเห็นศักยภาพคนแรกเลย แล้วก็ดึงให้จูดขึ้นมาเล่นเป็นนักฟุตบอลอาชีพเนาะ แต่อยากจะพูดถึงคุณพ่อเขานิดหนึ่งว่าคุณพ่อเขาเนี่ยก็เป็น
ใช่
เป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็น
นักฟุตบอลเหมือนกัน
ใช่ ๆ เป็นนักฟุตบอลเหมือนกัน แต่ไม่ใช่ทางการขนาดนั้นปั่น
อ่า
เป็นกึ่งกึ่ง
ใช่
กึ่ง ๆ นักฟุตบอลอาชีพ ซึ่งเขาบอกกันว่าประวัติเนี่ยไม่ธรรมดาเหมือนกันนะปั่น
ใช่ก็ แต่ ก็ยิงเยอะเหมือนกันนะเป็นดาว
ใช่
เดลีกเลยทีเดียวสำหรับพ่อของจู
ใช่เขาบอกว่าประวัติของคุณพ่อเขาเนี่ยยิงเป็นกองหน้านะที่ยิงได้มากกว่า เจ็ดร้อย ประตูในลีกกึ่งอาชีพของอังกฤษเลยนะ โอ้โฮ
ใช่
คือเรียกว่าเป็นครอบครัวนักฟุตบอลมาแบบ
เดือด
มาแบบจ๋า ๆ เลยนะเนี่ย
ใช่แล้วก็
อืม
ถ่ายทอดยีนมาสู่รุ่นลูกทั้งคู่เลยทั้งจูดทั้งโจ๊บเลย
อืม ใช่ ๆ เออ แล้วก็จูดเนี่ยเป็น เป็นเยาวชนของเบอร์มิงแฮมซิตี้ใช่ไหม แล้วก็เขาถูกยกเป็นตัวท็อปของรุ่นเลย
ใช่
ของ ของในรุ่นเดียวกันน่ะว่าเป็นอีกหนึ่งนักเตะที่มีพรสวรรค์มากในทีมเยาวชนของ ของเบอร์มิงแฮมซิตี้เนาะ แล้วก็ด้วยการการันตีด้วยการขึ้นไปเล่นในทีม ยู ยี่สิบสาม ตั้งแต่อายุ สิบห้า ปีปั่น โอ้โฮ
ใช่
อีกแล้ว เด็กเทพอีกแล้ว
ก็เด็กเทพเลยจูดเนี่ยยิ่งชัดเลยเพราะว่า
อืม ใช่
ก็จะได้เห็นเขาชัดๆเล่นทีมชาติอังกฤษชุดเล็กเลยกับจามามูเซล่าเป็น
อืม
roommate กันด้วยในช่วงเด็กนะ
ใช่ ใช่ๆ
ก่อนมูเซล่าจะโอนสัญชาติไปเป็นเยอรมันอย่างที่เรารู้กันในทุกวันนี้นะก็คือโตมาด้วยกันเลยสำหรับสองคนนี้
ๆ อืม ใช่ อืม
ส่วนมูเซล่าเนี่ยจะโตกับเชลซีจะเป็นเด็กอะคาเดมี่ของเชลซีนะจูดนี่คือ
อืม ใช่ๆ
แฮมตั้งแต่เกิดเลยเกิดที่นู่นแล้วก็
ครับ ตั้งแต่เกิดเลย
บ้านเกิดเลยทีเดียว
อืม
แล้วก็ก้าวมาสู่ชุดใหญ่เป็นไงบ้างแบงค์สำหรับจูดกับเบอร์มิงแฮม
ใช่ ก็อย่างที่ใน ในฤดูกาล สองพันสิบเก้าสองพันยี่สิบ เนี่ย จูดก้าวขึ้นมาเป็นเล่นชุดใหญ่ในปีซีซั่นแรกของเบอร์มิงแฮมนะ แล้วยิง ลงเล่นไปทั้งหมด ลงเล่นไปทั้งหมด สี่สิบสี่ นัดนะปั่น แล้วยิงได้ สี่ ประตู สอง แอสซิสต์ ช่วยให้เบอร์มิงแฮมเนี่ยรอดตกชั้นได้อย่างหวุดหวิดเลย พร้อมคว้าดาวรุ่งยอดเยี่ยมแห่ง แห่งศึกแชมเปี้ยนชิพไปครองด้วยปีนั้น
ใช่แล้วก็เรียกได้ว่าสโมสรเบอร์มิงแฮมก็ retire เบอร์เสื้อให้จูดด้วย
อาใช่ๆ
ไม่น่าเชื่อจริงๆนะ
ๆ
เราปกติจะเห็นแต่ในวงการบาสนะสำหรับการ
ใช่
retire เบอร์
อืม ใช่ๆ
ส่วน
ๆ
ฟุตบอลนี่เราแทบไม่เห็นเลย นี่คือ
ใช่มัน
retire เบอร์ยี่สิบสองให้จูดเบลลิงแฮมเลยทีเดียว
ใช่
เป็นประวัติศาสตร์เหมือนกันนะ ว่าแบบเฮ้ย
อืม
สุดยอดจริงๆเด็กปั้นคนนี้
อืม แล้วก็เดี๋ยวเรา เราก็พอ พอประวัติของ ของเบอร์มิงแฮมคร่าวๆเราพอรู้อยู่แล้ว แล้วคราวเนี้ยมันจะมีอีกหนึ่งประเด็นหนึ่งที่พอมีทีมหนึ่งทีมใหญ่เข้ามาเอี่ยวก็คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเหมือนกันปั่นในจังหวะเนี้ยนะ
นะ อีกแล้วผีแดง
ใช่ เข้ามาเอี่ยว ซึ่งเราก็รู้กันอยู่ว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยก็อยากได้ตัว Jude Bellingham มาแบบมานานมากแล้วนะ เหมือนแบบก็ส่ง ส่งแมวมองมาจับตาดู แต่ว่าทางจูดเองเนี่ยไม่ได้เลือกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดปั่น แต่จูดเลือกโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เป็นอีก
อืม
อีก เป็นอีกหนึ่งสถานีที่ ที่จะปะ ที่จะแบบเขาเรียกว่าอะไร อัปเกรดตัวเองขึ้นไปในอาชีพนักฟุตบอลอะเนาะ
ใช่ ก็
อืม
เรียกได้ว่าจูดเนี่ย ตัดสินใจถือว่าถูกเลยนะสำหรับการย้ายไปดอร์ทมุนด์ก็คือย้ายไปในฤดูกาล
อืม อืม ใช่
สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด เนาะ
อืม ใช่
แล้วก็เรียกได้ว่าก้าวขึ้นมาเป็นตัวหลักแบบเต็มตัวตั้งแต่ปีแรกที่ย้ายไปเลย
ใช่ๆ
คือมาชุดใหญ่เล่นตัวจริงทุกนัดครบหมดเลย แล้วก็เรียกว่าเป็นนักเตะที่ทุกคนจับตามองเลย
อืม
พอมาเล่นสู่เวทียุโรป ไม่ว่าจะเป็นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะกับดอร์ทมุนด์
ใช่ อืม
ผลงานในบุนเดสลีกาปีแรกก็เรียกได้ว่าขั้นเทพเลยทีเดียว
อืม ใช่ๆ
เรียกว่าสายตาจับจ้องเลยสำหรับจูดเบลลิงแฮม
อืม
ก็คือเรียกได้ว่าอุ๊ยไอไอเด็กหนุ่มมันพิสูจน์แล้วว่ามันเป็นของจริง
อืม
แล้วก็
อืมใช่
ช่วงเวลาที่อยู่กับดอร์ทมุนด์เนี่ยก็คือได้เล่นร่วมกับนักเตะมากพรสวรรค์หลายคนเนาะไม่ว่าจะเป็นโรอยส์เออร์ลิงฮาแลนด์ก็เป็นคู่หูกันรวมถึงจาดอนซานโชด้วยนะ
อืมใช่ ๆ อืม
สมัยอยู่ดอร์ทมุนด์ว่า
ใช่ ใช่
โหดมากซานโชแล้วก็
อืม
เป็นอีกคนที่คอยปลุกปั้นจูดขึ้นมาด้วยแหละสำหรับซานโชก็เป็นรุ่นพี่ชาวอังกฤษที่อยู่ในทีม
อืม ใช่ ๆ
ถ้าคู่หูหลักๆที่เราจะได้เห็นจูดเล่นด้วยสมัยอยู่ดอร์ทมุนด์ก็คงหนีไม่พ้นเออร์ลิงฮาแลนด์เนาะ
อาถูกต้องใช่
เรียกว่าประสาน กันดูเดือดจริงๆคู่นี้
อืม
ขนาดฮาแลนด์ออกไปแล้วจูดอยู่คนเดียวปีสุดท้ายเนี่ย
อืม
ยังปั้นเซบาสเตียนอันแลขึ้นมาเป็นโหสุดยอดกองหน้าได้เลย
ใช่ ๆ ๆ
น่าเชื่อจริงๆ
อืม
คือจูดเนี่ยถ้าเรามองกับดอร์ทมุนด์จุดเด่นของเขาเลยเนาะก็จะคือ
อืม
พละกำลังแรงที่แม่งล้นเหลือมากเป็นนักเตะที่ขยันมากแล้วก็รูปร่างสูงใหญ่นะสูงหนึ่งร้อยแปดสิบหกแต่ไปกับบอลได้ดีพลิ้วมากเราจะได้
ใช่ ใช่ อืม อืมพลิ้วมาก ใช่
ในทุกนัดที่เราดูเลยแบงค์ว่าแบบเฮ้ย
อืม
จูดนี่แม่งไปกับบอลได้ดีจริงๆใช่ไหมแล้วก็การจ่ายบอลนี่คือเป็น
อืม ใช่ๆ
box to box midfield ที่เรียกได้ว่าโหอายุแค่สิบแปด สิบเก้าเองตอนเล่นอยู่กับดอร์ทมุนด์แต่แบบโอ้โหเกิดไวมาก
อืม อืม ใช่
อ่ามีอะไรเห็นด้วยไหมแบงค์สำหรับประเด็นนี้กับจูดกับดอร์ทมุนด์
ใช่ ก็เห็นด้วยกับปั่นที่ ที่ด้วย ด้วยข้อมูลที่เรา เรา เราได้รู้รับรู้มาคือจูดมันไม่ธรรมดาจริงๆนะ
อืม
แต่ว่ายังมีข้อมูลเสริมอีกนิดนึงในเรื่องของ
ใช่
detail ของสถิติ คือจูดเนี่ยเป็นนักเตะอายุน้อยที่สุดที่ยิงให้บูรุสเซียดอร์ทมุนด์ในบุนเดสลีกานะ
อ่ะ
อืม เขายิงประตูแรกเนี่ยกับสโมสรวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันยี่สิบ ด้วยวัย สิบเจ็ด ปีกับ แปดสิบสอง วัน ซึ่งทำลายสถิติเดิมของนูริซาฮิน ถ้าคนดูบอลก็จะรู้จักนูริซาฮินดีนะเป็นอีกหนึ่งตัวเก๋า
ลุยส์อินก็กลับจาก
อืม
กับดอร์ทมุนด์แล้วก็มาดริดหรือ
ใช่ใช่ ใช่ ใช่ใช่
ประมาณนี้
อืม
ใช่ก็เรียกได้ว่าจูดเนี่ย โอ้โหก้าวขึ้นมาตั้งแต่อายุสิบเจ็ดอ่ะคือมันเรียกได้ว่าสุดยอดมากนะ
อืม อืม ใช่ๆ
แต่การแรกเราอาจจะเรียกได้ว่าอาจจะยังแบบไม่ค่อยเห็นภาพเท่าไหร่มันจะชัดๆช่วงสองฤดูกาลหลังนี่แหละว่าแบบเฮ้ยจูดแม่งสำคัญจริงแล้วก็เป็นตัวที่ดอร์ทมุนด์ขาดไม่ได้เลย
ๆ อืม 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 ใช่ ๆ
ก็เรียกได้ว่าผลงานดี จนมัน
อืม
ลามไปถึงจุดหมายถัดไปนั่นก็คือทีมชาติอังกฤษ
อืม อาใช่
ซึ่งผลกับสโมสรดีเนี่ยก็คือถูกเรียกติดทีมชาติ คือจูดเนี่ยโดนแต่ชุด
ใช่
ยู สิบเจ็ด ยู สิบแปด อยู่แล้วอย่างที่เรารู้ๆกันที่เราพูดกันไปก่อนหน้านี้เนาะแต่คือพอรายการยูโร
อืม อืม
เริ่มขึ้นมาเนี่ย
อืม
เนาะคือมันยิ่งเห็นภาพชัดเจนเลย ว่าแบบเฮ้ยยูโรสองพันยี่สิบเนี่ย
อืม
จูดขึ้นมาเป็นตัวหลักในแผงกองกลางของทีมชาติอังกฤษได้เลย
อืมใช่
ถึงแม้ว่าในยูโรจะลงค่อนข้างไม่เยอะนะแต่ว่าแบบพอลงมาแทนที่ของจอร์แดนเฮนเดอร์สันหรือคาลวินฟิลิปเนี่ยเราจะได้เห็นถึงแบบมิติใหม่ๆที่กองกลางอังกฤษพวกตัวเก่าๆเนี่ยมันไม่มีให้
อืม ใช่ๆ
รวม การก้าวขึ้นมาของ ดาวรุ่งหลายๆคนไม่ว่าจะเป็นดีแคนไรซ์เมสันเมาส์ในชุดนั้นเรียกได้ว่ากองกลางอังกฤษเนี่ยมันค่อนข้างแบบ
อืม อืม
ดูเดือดมากเรียกได้ว่าคุณภาพสุดเลยแล้วก็
ใช่ครับ อืม
เราจะได้เห็นได้ชัดเลยว่าจูดขึ้นมาเป็นตัวหลักเนี่ยคือรายการฟุตบอลโลกสองพันยี่สิบสองที่ผ่านมา คือเป็นตัวหลักของทีมชาติจริงๆแล้วก็
อืม
เราจะได้เห็นแบบหลากหลายลีลาและเทคนิคของจูดในรายการบอลโลกไม่ว่าจะเป็นการผ่านบอลแล้วก็เทคนิคการเลี้ยงบอลที่
อืม ใช่
เรียกได้ว่าเห็นแล้วนึกถึงซีเนดินซีดานเลย ก็คือไอดอลของตัวนั่นเองแล้วก็โอ้โห
อืม ใช่ถูกต้อง
เรียกได้ว่าเป็นตัวแบกเลยอะสำหรับรายการฟุตบอลโลกนะแล้วก็รวมถึงกับดอร์ทมุนด์ในฤดูกาลนั้นด้วย
ใช่
อ่าแบงค์มีอะไรเสริมไหมสำหรับจุดนี้
ใช่
จุด
ก็เป็นอีกหนึ่ง detail สถิติเหมือนกันใน ใน ในด้านของการเล่นให้ทีมชาติของจูดเนาะ
อืม
จูดเนี่ยเป็นนักเตะอายุน้อยที่สุดเป็นอันดับสามที่เล่นให้กับทีมชาติอังกฤษด้วยวัย สิบเจ็ด ปีกับ ร้อย หนึ่งร้อยสามสิบหก วัน จูดเนี่ยกลายเป็นนักเตะอายุน้อยที่สุดเป็นอันดับสามที่เล่นให้กับทีมชาติอังกฤษในเกมประเดิมสนามที่พบกับไอร์แลนด์ในวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันยี่สิบ ปัน แล้วก็รวมถึงยังเป็นนักเตะอังกฤษอายุน้อยที่สุดที่เป็นอันดับสองที่ยิงได้ในฟุตบอลโลกในเกมเจอกับอิหร่านในฟุตบอลในฟุตบอลโลก
อืม อืม อ่าใช่
สองพันยี่สิบสอง เนอะ เขากลายเป็นอังกฤษนักเตะอายุ
ลง ห้าหนึ่งบ้างห้า
อืมใช่ ใช่ ๆ อายุน้อยที่สุดเป็นอันดับสองที่ยิงในฟุตบอลโลกด้วยวัย สิบเก้าปีกับอีก
ใช่
หนึ่งร้อยสี่สิบห้า วัน เป็นรองเพียงไมเคิลโอเว่นระดับตำนานเลยนะ
ก็คือเอาสถิติถ้าในรายการทีมชาติเนี่ย
อืม
ถ้าเรานับ
อืม
official match มันจะเป็น ยี่สิบเจ็ด นัด และยิงได้ สองประตู
อา
แต่ นัด friendly หรือว่านัดศึกที่นับเนี่ย
ใช่ อืม
พวกแบบเบรกทีมชาติอะไรนิดๆหน่อยๆเนี่ย
อืม
คือจูดยิงไปเยอะกว่านั้นนะตอนนี้
ใช่ ใช่ ๆ
ถ้านัดที่แบบคัดฟุตบอลโลกอะไรจริงๆจังๆ ก็ตอนนี้สถิติยังอยู่ที่ สอง ประตู แต่ว่านัดอื่นๆก็
อืม
มีประตูให้เห็นไปแล้ว ค่อนข้างเยอะด้วย
อืม
แล้วก็
ใช่
พอผลงานมันดีกับดอร์ทมุนด์เนี่ย มันยิ่งดึงดูดสายตาทีมใหญ่ถัดๆไปอีกเยอะเลยเนาะ
อืม อา ต้อง
ถ้าดอร์ทมุนด์เนี่ยเราก็รู้กันอยู่ว่าเป็นสโมสรที่เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในสถานีก่อนที่จะก้าวไปสู่ทีมใหญ่เนาะ
อืม ถูกใช่
ก็จะเป็นนักคุณภาพหลายๆคนที่ผ่านมาที่เราเห็นกันไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่สมัยก่อนเลยโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้
อืม
มาอุสมันเดมเบเล่ มาถึงใครฮาแลนด์ซานโช
Haaland อืมใช่
อืมที่เราเห็นเลยคือดอร์ทมุนด์ไม่เคยขาดกองหน้าคุณภาพเลย แต่พอมา
ใช่ช
จุดเนี้ยมันไม่ใช่กองหน้าหรือว่าปีกขวาหรือตัวรุกอะไรแล้วมันเป็นกองกลาง
อืม
ซึ่ง
ใช่
เรียกได้ว่าสุดยอดกองกลางแห่งยุคไอคนเลยสำหรับ Jude Bellingham แล้วก็ทีมที่เข้ามาเสียบแล้วก็เข้ามาดึงลายเซ็นของเจ้าตัวไปได้นั่นก็คือราชันชุดขาว
ต้อง อืม
เรอัลมาดริดครับก็
เรอัลมาดริดนั่นเอง ใช่
โอ้โหเซ็นไปได้แบบเหนือความคาดหมายมากๆเพราะว่าทีมใหญ่หลายทีม
อืม
รุมจีบเลยนะเว้ยแบงค์สำหรับจูดเนี่ย
ใช่ ๆ ๆ ๆ
ไม่ว่าจะเป็นเชลซีแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
อืม
แมนซิตี้
ลิเวอร์พูล อืม
ลิเวอร์พูลนี่ยิ่งชัดเลยกับลิเวอร์พูลเนี่ยลิเวอร์พูลนี่คือทีมที่
อืม ใช่ เฉียดเขาเรียกว่าเฉียด
ว่า
เฉียดมากเลยนะปั่น
ใช่ มากๆแต่ว่าลิเวอร์พูลติดอย่างเดียวไม่มีตังค์
อืม อืม ไม่มีเงิน ใช่
สู้ค่าตัวไม่ไหวเพราะว่าจูดเนี่ยค่าตัวเนี่ยคือหลักเก้าสิบล้านขึ้นอยู่แล้วหลักร้อยล้านได้
ใช่ ๆ อืม ใช่
แต่มาดริดเนี่ยเขาตัดสินใจว่าเขาซื้อไง
อืม
เขายอมทุ่ม ถึงแม้ว่ามาดริดเราก็จะรู้ว่าปัญหาหลังๆก็จะคล้ายๆกับบาร์เซโลนานะเรื่องหนี้เรื่องอะไรเพราะว่ามาดริดก็เพิ่งซ่อมบำรุงสนามซานติอาโกเบอร์นาบิวไป
อืม ใช่
ก็กู้มาเยอะ
อืม
ก็เรียกได้ว่าต้องหารายได้กลับคืนบ้าง เราก็จะได้เห็นนักเตะพวก senior ทายออกไปไม่ว่าจะเป็นแกเรตเบลอะไรอย่างนี้
อืม
เบนซิม
ใช่ ๆ
หรือใครๆใดๆก็ตามชุดใหญ่ของมาดริดก็ทยอยออกไปพวกอายุเยอะแล้วก็ไปดึง
อืม
gen ใหม่เข้ามาไม่ว่าจะเป็นเอนดริกแล้วก็ Jude Bellingham นั่นเอง
อืมใช่
แล้วพอการเข้ามาของจูดกับมาดริดเนี่ยแบงค์โอ้โห
อืม
สุดยอดนะเรียกว่าฤดูกาลนี้
อืม
เห็นได้ชัดขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยว่าจูดนี่มัน เหนือชั้นกว่ากองกลางธรรมดาทั่วไปแล้วอะ
อืม ใช่
ในลาลิก้านี่คือสิบสี่นัดล่าสุดสิบสองประตูแล้ว
อืม
แต่อีกสองแอสซิสต์คือยิงได้ทุกนัดสำคัญ ในยามที่มาดริดต้องการ เขาเขาก็มา
ใช่
เพราะว่ามาดริดเนี่ยเราจะเห็นได้ชัดเลยว่าฤดูกาลนี้มาดริดกองหน้าค่อนข้าง ขาดนะ
ฝืดเนาะ อืม
ใช่ค่อนข้างฝืดเลย ไม่ว่าจะเป็นโฮเซลู วินิซิอุส
อืม
หรือโรดิโก้ที่ถูกจับมายืนหน้าก็เรียกได้ว่า
อืม ใช่
ไม่ปังเขายืนปีก
ใช่ ๆ ๆ
ใช่ แล้วก็พอการที่จูดขึ้นมาเป็นตัว false nine เนี่ย โอ้โห
อืม
ยิงกระจุยยิงกระจายเลยแบงค์ใช่ไหม
ใช่ ยิงเด่นกว่ากองหน้าทุกคนเลย ว่างี้ดีกว่า
ใช่
อืม
ก็มีอะไรเสริมไหมเพื่อนจูดณจุดนี้
ก็ ก็เขาเป็นนักเตะอีก
ต่อไหม
หนึ่ง คนที่ ที่ย้ายมาใน ใน ใน ในฤดูกาลนี้ แล้วช่วยให้เรอัล มาดริดเนี่ย คือแบบผ่านในเกมยาก ๆ ไปได้หลาย ๆ เกมเนาะ เราก็เห็นกันแล้ว ใช่ไหม
ใช่
แต่ว่าค่าตัวของ ของจู๊ดเองเนี่ย เรา เรามักจะพูดกัน เรา สอง คนเนี่ยแหละ เราจะคุยกันเสมอว่าแบบ
อืม
เออ โอ้โฮ หนึ่งร้อยล้าน ยังถูกไปเนาะปั่น กับกับกับค่าตัวที่แบบ
ใช่ร้อยล้านยังถูกไป
อืม ใช่ ด้วยสถิติ
ใช่
ด้วยอะไรที่พามาดริดแบกใน ผ่านในเกมยาก ๆ ไปในฤดูกาลนี้ เราก็ นี่ขนาดแค่ฤดูกาลแรกนะปั่น เรายังเห็นเลยว่าจู๊ดพัฒนา
ใช่
แล้วเป็นตัวแบกของเรอัล มาดริดได้แบบขนาดนี้ แล้วในอนาคตนี่มันจะ มัน มันจะแบบไปได้ไกลขนาดไหนเนาะ
อ่ะคือเราพูดมาถึงขนาดเนี้ยเจ้าตัวเพิ่งอายุยี่สิบนะแบงค์
อืม อืม ใช่ ๆ
ไปได้อีกไกลมากคือตอนนี้เรียกได้ว่าก้าวขึ้นมาเป็นแบบนักเตะระดับ
อืม
world class ไปแล้ว
อืมใช่
ระดับแบบ ตัว top top ของยุโรปไปแล้ว
ใช่ๆ
กองกลางตัวท็อปไปเลยคือณตอนนี้เราพูดถึงกองกลางที่ดีที่สุดในยุโรปเนี่ยจะเป็นอีกหนึ่งชื่อพูดถึงแน่นอนนะนาทีนี้สำหรับจูดเบลลิงแฮม
อืม อืม อืมใช่
แล้วคือตัวแค่ยี่สิบเท่านั้นโอ้อนาคตไปอีกยาวเลยอะ
ใช่ ใช่ ยี่สิบ ปีเนี่ยของจู๊ดเนี่ย ค่าตัว หนึ่งร้อยสามล้าน ซึ่งบางข่าวเนี่ย ทางสื่อนะปั่น เขาบอกว่ารวม Add on เนี่ยอาจจะดีดไปถึง ร้อยสามสิบสาม ล้าน ซึ่ง ซึ่งเราก็ยังมองว่ามันคุ้มอยู่ดีนะกับการที่แบบฟอร์มของจู๊ดอะเนาะ
อ่ะมันคุ้มอยู่ดี
อืม
ใช่คือหนึ่งร้อยสามสิบสามล้านยูโรเนี่ยเราพูดกันตามจริงว่าถ้าเป็นค่าเงินปอนด์จะอยู่ราวๆเก้าสิบ
อืม อา ใช่ ๆ ๆๆอืม
อ่ะบวกรวม add-on หน่อยอาจจะถึง
อืม
หนึ่งร้อยล้านแต่เอาจริงๆมันไม่น่าถึงเพราะว่าถ้าเราไปลองดู ดีแคนไรซ์ ดีแคนไรซ์จบที่หนึ่งร้อยสามล้านจูถูกกว่า
อาใช่ ๆ ๆ
อาจจะมีสิทธิ์ไม่ถึงหนึ่งร้อยล้านได้
อืม
ก็เรียกได้ว่ายังถูกไปอยู่ดีอ่ะถ้าไม่ถึงร้อยล้านปอนด์นะเรียกได้ว่า
ใช่เราพูดกันเสมอเลยปั่นว่าแบบมันถูกไปจริงๆกับค่าตัวนะ
เราพูดกันตามตรง ว่าถ้าร้อยล้านปอนด์นี่คือจูดนี่มาดริดคุ้มแล้วนะจุดจุดนี้
อืมใช่
นะตอนนี้คือคุ้มแล้วเพราะว่าเจ้าตัวก็อยู่ดอร์ทมุนด์ก็ไม่มีปัญหาการบาดเจ็บเลยไม่มีเลย
ใช่ อืมถูก
คือเราจะเห็นฤดูกาลนี้ว่ามีปัญหาการบาดเจ็บที่หัวเข่านิดหน่อยช่วงไปเบรกทีมชาติแต่ก็หลายข่าวก็โจมตีว่ามาดริดอ่ะอยากถนอมแรงนักเตะเลยส่งไปว่าเจ็บจะได้ไม่ต้องเตะทีม
ใช่ อืม อืม ใช่ๆ
ซึ่งเราก็มองว่ากลยุทธ์ที่ค่อนข้างฉลาดนะสำหรับมาดริด
ใช่ๆ อืม
ว่าก็เก็บนักเตะตัวสำคัญไว้ใช้ในรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกหรือว่าลาลิก้า
ใช่ อืม
ที่ปีนี้ค่อนข้างเบียดแบบยากเย็นนะเพราะว่ามีทีม
อืม ใช่ๆ
ก้าวขึ้นมาฟอร์มแรงอย่างคิโรนาแล้วก็ยังมี
อืม
บาร์เซโลนาแอตมาดริดแล้วก็เซบีย่าอีกหรือทีมอื่น
อืมใช่
ที่เรียกได้ว่าฟอร์มดีโซเซดัดก็ปีนี้ก็มาแรง
ใช่ ๆ ๆ
ก็เรียกได้ว่าก้าวขึ้นมาเป็นกองกลาง world class เลยสำหรับ Jude Bellingham
อืมใช่
แถมเป็นนักเตะอังกฤษเราไม่ค่อยเห็นนะแบงค์
ใช่
แต่คือเราไม่ค่อยเห็นภาพนักเตะอังกฤษไปปังที่ลีกอื่นนอกจากพรีเมียร์ลีกเยอะนะ
ถูกถูก ใช่ๆ
คือมันก็มีบ้างแหละ แต่มันก็ไม่ได้เยอะ คือเราจะเห็นซานโชกับดอร์ทมุนด์อะไรอย่างนี้
อืม อืม
เราจะเห็นคีรันทิปเปียไปอยู่แอตมาดริดที่เราแบบ
อืม
แวบแวบแวมแวมแต่ถ้ามันจะเด่นๆเลยเราต้อง
อืม
flashback ไปค่อนข้างไกลเลย มันจะมีสตีฟแม็กมานามาอะไรอย่างนี้กับเรอัลมาดริดใช่ไหม
อืม โอ้โฮย้อนไปเยอะเลยอันนั้นน่ะ
เลยนะเบคแฮมกับมาดริดเบคแฮมกับมิลาน
อาใช่ ๆ
คือเราไม่ค่อยเห็นนักเตะแบบระดับแบบอย่างนี้เล่นลีกนอกอังกฤษเลย
ใช่ๆ อืม ใช่
คือมันน้อย ถ้าเราจะได้เห็นส่วนใหญ่ก็จะอยู่บุนเดสเนาะ อย่างแฮร์รี่เคนกับบุนเดสนะณนาทีนี้เนาะ
อืมใช่ ใช่ อืม
ใช่นักเตะอังกฤษที่มาเล่นในลาลิก้าสเปนเนี่ย
อืม
เราไม่ค่อยแล้วมาแล้วปังนะ คือถ้าเราย้อนกลับไปก็นู่นเลยแกรี่ลินิเกอร์
อืม อืม
ค่อนข้างไกลนะแบงค์เนาะ
ใช่ ๆ ๆ
ใช่ไมเคิลโอเว่นมายังพังเลยอ่ะ
ใช่ พังจริง ๆ ตอน Owen อยู่น่ะ
อืม
อืม
ใช่ คือเรียกได้ว่าเป็นการตัดสินใจที่ค่อนข้างกล้านะสำหรับจูด
อืม
แล้วพิสูจน์ตัวเองเลือกเสื้อเบอร์ห้าด้วย
เสื้อเก่าของ
กดดัน
Zinedine Zidane
เรียกได้ว่าเป็นเบอร์ที่กดดันมากนะ
อืม
ตำแหน่งกองกลางทับกันใส่เสื้อไอดอลเลย
อืม อืม ใช่
แล้วก็ซีดานเนี่ยไม่ใช่แค่ฐานะนักเตะกับมาดริดที่เป็นตำนานรวมถึงโค้ชด้วย
อืม ใช่
มันค่อนข้างแบบเฮ้ยคาดหวังสูงแล้วก็โอ้โหตอบแทนแฟนบอลได้อย่างคุ้มค่าจริงๆสำหรับ Jude Bellingham
อืม ใช่ แล้วก็จูดอะปั่น กลายเป็น เป็นอีกหนึ่งคนที่เขามองว่าเป็นหัวใจใน ในยุค Galacticos ใหม่ของ Real Madrid ไปแล้ว ณ ตอนเนี้ย
ใช่
เพราะด้วย ด้วยการที่เขาลงมาเล่นกองกลางแทน แทนที่ของ Toni Kroos Luka Modric อะไรพวกเนี้ยเนาะ ที่อายุมากขึ้นแล้ว Kroos เองก็ สามสิบสาม แล้ว Luka Modric เองก็ สามสิบเจ็ด ไปแล้วเนี่ย แถมฤดูกาลเนี้ยเสีย
ใช่
Karim Benzema ไปอีก ก็กลายเป็นว่าจูดเนี่ยเป็นเสา เหมือนเป็นเสาหลักของทีมในตอนนี้เลย ที่มาแทนพวกตัว
ใช่
ตัวพวกแบบตัวเก่า
ตัวเก่าๆ
ๆ พวกนี้
ใช่ก็
อืมใช่ แล้วก็เล่นผนึก
เรียกว่าเป็น เจนไปแล้วสำหรับมาดริดณนาทีนี้เนาะ
อืม ใช่
แผงกองคือนอกจากจูดก็จะมีคามาเวนกา
อาใช่ๆ
ที่สารพัดประโยชน์มีชูอาเมนี่แล้วก็เรียกได้ว่าตัวสำคัญอีกคนของมาดริดก็คือเฟเดริโกบาเบเดเราจะเห็นได้ชัดในแดนกลางเนาะที่ก้าวขึ้นมาแทน
ๆ อืม อืม ใช่ อืม ใช่ๆ ๆ
พวกลูก้าโมดริชหรือโทนี่โครสและถึงแม้ว่า
อืม อืม
เราอาจจะได้เห็นพวกตัวเก่าๆได้รับโอกาสน้อยลงแต่ว่าโทนี่โครสเนี่ยเรียกได้ว่าอาจจะยาวกว่าโมดริชนิดนึงนะยังได้ลงตัวหลักอยู่แต่โมดริชนี่คือเราเห็นได้ชัดแล้วว่า
อืม ใช่ อืม
โรยราละสำหรับ
ใช่สามสิบเจ็ด
โมดริชนะ
แล้วอะ Modric ก็เยอะแล้วอะ
ใช่
อืม
อดีตนักเตะบัลลงดอร์เลยนะโมดริชอ่ะ
ใช่ แล้วก็ถ้าเราจะพูดถึงความตื่นเต้น คือเรา เราจะได้เห็นจูดเนี่ยแน่ ๆ คือได้เล่นกับ Endrick Felipe ในคลิปที่แล้วที่เราพูดถึงไปนะปั่น
อ่ะ ใช่ก็แน่ๆแล้วว่าเราจะได้เห็นการประสานงานของ
อืม อืม
ดาวรุ่งตัวท็อปจากสองทวีปนะก็จูด
ใช่ช
คือตัวท็อปในทีนี้ของเกาะอังกฤษเลยจากจากยุโรปนะส่วนเอนดิกก็คือดาวรุ่งที่ท็อปที่สุดแหละของบราซิลในช่วงวัยนี้
อืม ใช่ อืม ใช่ ใช่
ก็แล้วยังรวมถึงมาดริดเนี่ยจะได้สามประสานแดนหน้าเป็นบราซิเลียนหมดเลยนะ
อาถูก
โรดิโกวินิซิอุสแล้วก็
อันนี้เป็นจุดเด่นเลยนะ อืม
เรียกได้ว่าน่าสนใจ
ใช่
เพราะว่าอาจจะได้เห็นสามตัวรุกมาดริดเนี่ยเป็นสามตัวจริงชาติบราซิลเลยก็ได้
อืม อืม
เพราะนาทีนี้ตัวเก่าๆของบราซิลมันก็เริ่มโรยราแล้วเนย์มาร์ใช่ไหมก็เริ่ม
อืม ใช่
drop คูตินโญ่ไปแล้วเฮซุสก็ไม่นิ่งไม่ค่อยยิงประตูอยู่แล้ว
ใช่ อืม
ก็เราจะได้เห็นสามตัวจริงมาดริดเป็นไอ้นี่เลยก็ได้ตัวจริงของทีมชาติชุดใหญ่บราซิล
ใช่ใช่
ก็รอดูว่าโรดิโก้จะเล่นดีกับราฟินญาไหมในเวทีทีมชาติ
อืม ลุ้นกันดีกว่า
ใช่ก็เรียกว่าจูดเนี่ยสำคัญมากนะ แล้วก็
ใช่
มาดริดเซ็นยาวด้วย เราจะได้เห็นเขาในสีเสื้อนี้อีกยาวเลย
อืม อีกยาว ๆ เลยมัน ใช่
มีอะไรเสริมอีกไหมแบงค์สำหรับประเด็นนี้
อืม ก็พูดกันคร่าว ๆ ก็ ก็คือครอบคลุมกันแล้วแหละ ใน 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 ในด้านของสถิติก็พูดไปแล้ว แล้วก็อนาคตเนี่ยเราก็พัน
อืม
เราก็พูดไปแล้วว่า เออ จะได้เล่นกับ Endrick เนาะ แล้วก็เป็น
อืม
Galacticos ยุคใหม่ที่แฟน ๆ มาดริดหลาย ๆ คนเนี่ยคาดหวังไว้ หลังจากผิดหวังกับ Eden Hazard ไป นี่ต้องพูดตามตรงนะปัน
ใช่ ก็แอบเสียดายนะสำหรับอาซากับมาดริด
อืม ใช่ ใช่ ๆ ก็เอาใจช่วยแฟนบอลมาดริดแหละ
ที่น่าสนใจไป
บอกว่าตอนนี้มันอาจจะเป็นยุคที่เปลี่ยนถ่ายใหม่ ซึ่งก็ไม่ต่างอะไรกับหลาย ๆ ทีม อย่างเชลซี แมนยูเองก็เป็นแหละตอนเนี้ย ก็ต้องใช้เวลาในการปรับจูน
ใช่ ใช่ เพราะว่ามันก็เปลี่ยนถ่ายยุคสมัยกันแล้วมาดริดก็ก็ว่ายังดีกว่าทีมเรากับแมนยูนะ
อืม ใช่ อา ใช่ดีกว่าเยอะ
เพราะว่า
อืม
คือเขาค่อนข้างแบบเข้ากันได้เร็วอะสไตล์การเล่นอะไรคือไปกันได้
อืม ใช่ๆ
แล้วก็เซ็นนักเตะฉลาดมาก รวมถึงอันเช่เนี่ยมีประเด็นเรื่องว่าจะย้ายไปคุมทีมชาติบราซิลด้วย
ถูกอืม
ซึ่งเราก็ไม่รู้จะเป็นฤดูกาลไหน
อาใช่
จบฤดูกาลนี้หรือฤดูกาลหน้าเราก็ยังไม่แน่ใจ
อืม
ยิ่งถ้าอันเช่ได้คุมพวกเด็กๆบราซิล
ใช่
มันยิ่งมี
อืม
ลุ้นนะว่าอันเช่อาจจะเอาไปเป็นสามตัวจริงของชุดเขาก็ได้
อา ใช่ ๆ
เขาลือหนาหูกับการกลับมาการกลับมาหรือเปล่าของซินเนดินซีดานก็เรายังต้องลุ้นกันต่อไปว่าใครจะกลับมา
อืม ต้องรอลุ้นกันต่อ ใช่
เช่นะ แล้วก็มาดริดถือว่าเป็นทีมที่น่าสนใจและน่าดูทีมหนึ่งณนาทีนี้เลย
ใช่ อืมน่าติดตามเลยแหละอืม
ด้วยชื่อของนักเตะด้วยชื่อชั้นนักเตะไม่ว่าจะเป็นจูดไม่ว่าจะเป็นวีนิซิอุสแล้วก็โรดิโก้หรือใครก็ตาม
ใช่ ใช่ อืม
นาทีนี้น่าสนใจครับมายุคใหม่กาลาติกอสชุดใหม่น่าสนใจจริงๆ
ใช่ อืม ใช่ครับ
ก็ประมาณนี้สำหรับจูดเบลลิงแฮมเนาะ
เค ประมาณนี้เนาะ อืม
ใช่ก็เรียกว่าครอบคลุมค่อนข้างครอบคลุมแล้วถ้า
ใช่
บกพร่องตรงไหนไปก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับ
ใช่ครับ ครับ
แล้วก็คลิปต่อไปอยากได้ใครยังไงเรื่องราวเรื่องอะไรก็คอมเมนต์ได้เลยแล้วก็ฝากเหมือนเดิมอย่าลืมกดไลค์กด
อืม อืม
subscribe ให้พวกเราด้วยครับ
แบบ
ใช่
ใช่
ก็ถ้าคุณไม่มีเพื่อนดูบอลให้เราดูบอลเป็นเพื่อนคุณวันนี้ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ
อืม ครับ ได้ครับ บ๊ายบาย